อ่า <laughs> มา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 แล้วมาแล้ว
โอ้ยมาครับมามา อืมกำลังแสบเลยนี่
ว้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พบกันคือเก่าครับ สุขใจอิสานบ้านนา นะครับ กินข้าวกันครับ อ่า <laughs> ยาวไปยาวไป
อย่า
<laughs> โอ้ อันนี้แกง
แกงส้มปลาดุก
แกงส้มปลาดุกตอนใหญ่ๆ อันนี้
ผัดผักคะน้าหมูกรอบบางเว้นตัว
คะน้าหมูกรอบ
เดี๋ยว ครับ
ฮะ สุโขทัย
ดะเลย
นั่นนะ
อันนี้นี่นี่นี่ข้าวนี่นี่โอ้ ดีดีดี
ไปกระดังไปกระดัง
แต่เมา กินยามใด
เสพยำนั่น
<laughs> อ๋อต้องยังมากมายเนาะ อยู่ให้อยู่นะคือเก่า อยู่ง่ายกินง่ายครับ เอาแบบนี้แหละ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
อืม
อยู่ป่าอยู่เขา อะไรมากมาย
เมาบ้าง
แซ่บบ่ ปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ถึกก็ถึกตาจรวดตัว
แน่อ้อยนักเตี้ยสังกัดมือละเด้อนี่ บ้านมือ <laughs> ความเป็นอยู่ โนอย่างหน้านี่อย่างหน้าอ่ะ ช่องสุขใจอิสานบ้านนา
นะ
จ่องเลย
มันเย็นมันบด
กดติดตามอืม
สุขใจ
มันบด เลยเป่า
นะแต่มากินข้าวอะไรนะนี่นะ ไม่ฟืดป่ะ พอดีป่ะ
พอดีพอดี ไม่ฟื้นวันนี้ไม่ฟื้น
ดักจะนับไม่ยิงฟืดดักดักไปเจละม้วนละม้วน นะ
ไม่มาสักอัน
อืม
กำลังดีเลย
ใจร้ายมันฟืด แซ่บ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  มาได้เบิ่งตำเด้อวันนี้เนาะ
มามาว่าท่าน
โอ้ยเสียหลักเลยเนาะตั้งโคโลอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
มาว่าท่านมาว่าท่าน
มามาอื่นก่อนมาอื่นก่อนมาฮื้อมาฮื้อมาฮื้อ
อืมอืมกัน อืม
มาฮื้อ
มื้อเช้าสิตำให้เบิ่งดอกมื้อเช้า
เออ
อืม
เดี๋ยวตำไม้ตำไม้
อืม คนมักตำเนาะ
<laughs> คนมักตำเนาะ
นี่ผมมักตำ
มักตำกับมักดัน
<laughs>
โอ้
แซ่บคือเก่า โอ้ย นี่จิ้มผักเลย นี่ผัก อะไรผักสลัดอ่ะ
เฮ็ดเมนูผักบ่ เอาเอา
นี่ต้มต้มปลา เนาะ ตำ ปลาเน่ง ปลาช่อนโอ้ปลาเน่ง
ใช่ใช่อร่อย
แบบเสพเนาะ เนาะ
ต้ม
เป็นไง
ปลาเน่งอ่ะปลาเน่งอ่ะ
อืมต้มปลาดุกอ่ะ
อืมปลาดุก แล้วก็ตับ
เอาตอนใหญ่ๆเลย เอา เออ
เอ๊ะ
เอาเลย
เออสบาย
เออนู้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
บา
อ่าตาเมา บอกว่าอะไรใหญ่ห่างเด้อลาท่านผู้ชมไปก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ
บาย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 จุ๊บจุ๊บ
แอด
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
แอดสายซิ่งครับ
เออมื้อพอกัน
เงินพอกันเด้อครับ
มื้อเช้าพอกันครับ
โสดครับโสดครับโสดคือเก่าครับ <laughs>
<laughs>
นี่สายซิ่งครับ
แย่เหรอ
ใจให้
สายซิ่งครับสายซิ่ง <laughs>
สนมเงินต่อ